สวัสดีครับท่านกำลังรับชม NOT HD775 ก็มาเล่น Point Blank แตกหนึ่ง แตกสองแตกสาม
Double kill. Headshot.
แตกสามนะงงนะ กูโคตรเอาอ่ะแล้วแก เป็นพกด้วย ว้าลำเติงลำเติงลำเติงไอ้สัตว์ เจอกูไปดิ <laughs> แตกรัวๆครับน้องๆ แต่อย่างกับโปนะแก แตก เย็ดแมม ไว้กูโมโหไอ้น้อง
Helmet protection.
ฮ่าฮ่าช่วยกูด้วย โอ้มันยิงโคตรกลมเลย หูแทบแตก สนั่นซะเหลือเกิน ตะกี้มันช่างสนั่นซะเหลือเกิน เฮ้ยมึงเป็นปืนพกแล้วเหรอ เพื่อนกูยังเป็นสไนอยู่เลยเพื่อนใจเย็นก็ได้ เป็นมีดแล้วคิดดู
Headshot.
โดนสไนไป
Double kill.
ว้าตาย นิดหน่อยนิดหน่อยสไนเข้าหัวนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ก็อยู่แล้วไอ้น้องแต่ทีมกูโดนถล่มเฮียเพื่อนกาก ฮ่าโดนกูไปดิ ฮ่าโดนกูไปดิ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้แก ระวังนะ
Double kill.
แฮะ
Triple kill.
แฮะ มาดิสัตว์กูปลุกตำนานกูแล้วนะ คุณผู้แสวงมาดิ ว้ายเฮียแพนด้า เฮียแล้วมันครบ80ตัวแพ้เลยแต่ไม่เป็นไรกูได้ช็อตยิงหัวเยอะๆ